ว่าแม่แม่แม่กับบ่แม่
เป็นยังแม่ แม่เป็นอะไรแม่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยวผมจับภาพดีๆนะครับ เดี๋ยวดาวซนโวโชว์ให้ดูนะครับเพื่อแลกอาหารนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้หนูดาวด้วยนะครับเอาดาวโชว์หน่อยเร็ว
ท้ายนะคะ40ตะกร้าสุดท้าย
40ตะกร้าสุดท้ายโชว์หน่อยอ้วนอ้วนแล้วอ้วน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 ไม่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวโชว์ก่อนลูกอ้วนโชว์ก่อนเร็วเจ็บเจ็บเอาไปทางไหนเอาเตะอ้วนเตะโชว์โชว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเราเตะบอลโชว์ครับ เพื่อเข้าเป้า
อัดหนาแม่นี่แหละ40ตะกร้ามันบ่คุ้มได้ลูก
ยังก็แม่
อัดหนาแม่ก็40ตะกร้ามันบ่คุ้มได้ลูก
คุ้ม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 
บ่คุ้มบ่คุ้ม
เอาดาวโชว์อีกเร็ว
แกโสมเอาไหม
โชว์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 เรียกแม่ FC เร็วปิดท้ายนะครับ โชว์ปิดท้ายนะครับ ดาว ดูท่าครับ เฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยอะไร
อ๋อ มันมาแบบไม่ได้คาดฝันตกใจมากเลยนู่นเอฟเฟกต์ไปถึงนู่นเนี่ยโทรศัพท์บ้านแตกเลยแม่
ทำไงดี
ให้ตะเลินจ่าย
บอกมันต้องปิดวันปิดปิดปิดอย่าปิดไม่กันสั้นปิดไปดาวมันลาย ดาวมันลาย เอา
ตัวใครตัวมันนะเว้ยมีดาวนี้ด้วยมีขู่
ดาวเอาเจ็บเจ็บเอาใกล้ดี ดาว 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 ดาวอะไรพี่เนี่ย
อย่าเตะหาแม่แม่เลยอ่ะ
มันไม่รู้ว่าแม่ดิวนะมันเตะอย่างเดียวนะดาว
ไม่แล้วหนีแล้วบอกอย่าเตะหาแม่แล้วมันตามหาแม่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ย วงแตกเลยครับ อะไรแม่40
มาแล้วมาแล้ว
49สุดท้ายใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
แม่ดิวเป็นประตูให้ดาว
เฮ้ยไม่ใช่ ฉันหนีมันนี่มันตามเตะใส่ฉัน
โอ้โห
ฉันตกใจ
โอ้ ดาวซันโว ดาว
ก็อย่าเชื่อค่อยเดินหนีมันเตะใส่ค่อย
ดาวแน่แค่ไหนลูกเฮ้ยบุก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 งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก
เอาเหลืออีก30ตะกร้าสุดท้าย
เตะบอลวงแตกเลยครับ แม่เป็นประตูให้มาแม่มา เป็นประตูให้เด้อเออแม่เป็นประตูให้เด้อ ใส่แม่ดาวหรือว่าใส่แม่ดิ้ว เอาดาว ใส่แม่ดาวหรือแม่ดิ้วครับ
อ๋อพ่อแจ๊คมาไหม
เอา
แจ๊คมาไหม
เอาเพื่อ40ตะกร้าลูก เพื่อ40ตะกร้าเอาดาว เออ30บ่30ตะกร้าลูกเอา โชว์โชว์โชว์ ดาว ดาวดาวเฮ้ย ดาว วงแตกดาว เฮ้ย เอาจริงๆไม่กล้าทำ เอาแตงเข้าปากเอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปาก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าสู้สู้ว่าสู้สู้เหลือ30ตะกร้าสุดท้ายครับเฮ้ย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 ขอเสียงด้วยอ้วน รักอ้วนไหมครับ FC ครับ หนูรัก FC นะครับ คนไหนจะให้รางวัลคนเก่งครับ โอ้ใช่คุณนิสารัตน์หรือเปล่าให้รางวัลคนเก่งจัดไปเลย30ตะกร้าสุดท้าย เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณนิสารัตน์เดี๋ยวให้น้องดาวนะครับเตะบอลให้กับแม่นะครับแม่ดาวนะครับแม่ดาวเป็นผู้รักษาประตูดีไหมแม่ แม่ลงทุนหน่อยว่า30ตะกร้าคุณนิสารัตน์ท่านยังกล้าให้เลย
ไม่เตะเข้าเป้าตะพริกดีกว่าไหม
ฮะ
มาลุ้นเตะเข้าเป้าตะพริก
เอาโอเคพยายพริกมายืน
มายืนทำเป้า
เอาพยายพริกมา
เตะเข้าตะพริก
เอา เย็บ พยายพริกมายืนอยู่ตรงนี้นี่30ตะกร้าคุณนิสารัตน์นะครับ คุณแม่เนาะFC น้องดาวนะครับขอบคุณนะครับที่รักเรนดูบางท่านก็เข้ามาดูเข้ามาชมให้ก็ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเอาเจ็บ เอาวันเฮ้ย เฮ้ยเอา วัน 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 เฮ้ย โอ้ย อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบอย่าลวนอย่าลวนลูกเอาเจ็บ อย่าลวนอย่าลวนเอาหาพ่อใหญ่พริก เอา ลงมาแล้วหนึ่ง เฮ้ย ดาวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ขอบคุณมากมากนะครับคุณนิสารัตน์นะครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะที่มีความเมตตากรุณากับเด็กแก๊งของเรานะครับ
อาบน้ำเลยค่ะ
เอาเด็กๆแล้วครับคุณนิสารัตน์ปิดเรียนให้แล้วครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ
เบิ้งไปให้เจ้าซุ่ม
อะไร
ซุ่มไปซุ่มไป
ซุ่มไปตรง
พูดแม่มองถุงปุ๋ยขาวๆซุ่มบุ้มบุ้มขี้โกงซุ่ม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 เข้าไปพุ่น
แม่ค่ายแม่ค่ายไปแล้วนู่น
ไป
แม่ค่ายไปแล้วนู่นเอาแตงโมกลับบ้านแล้วนู่น นู่นแม่ค่ายไปแล้วนู่น
แตงโมกลับบ้าน
แบกแตงโมกลับบ้านโอ้ยหยอกๆเล่นกันนะครับขำๆกันนะครับ
แบ่งๆกันกินนะคะ แตงโม
แตงโม FC ส่งมาให้นะครับ เอาอาบน้ำอาบน้ำ วันนี้ก็ปิดเรียน ของวันอาทิตย์นะครับ น้องดาว น้องดาวพ่อถามหน่อย น้องดาวถ้าเตะบอลถูกแม่ดิ้วนะ ถ้าถูก <laughs> แม่ดิ้วนะ จะว่ายังไงลูก ตอนนี้ก็จัดเตรียมอาหารให้เด็กๆนะครับ เอาให้แล้วบ่นี่
ที่รักดาวอีก200คะแนนเป็น400คะแนน เออ เป็น600โอ้ พี่แม็กดีแท้วะ คือบ่มาแต่มื้อวาน
อะไรแม่
บอกว่าพี่แม็กนะ คือบ่มาแต่มื้อวาน
อ่านรายชื่อ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณป้าประภัย4ตะกร้า คุณทิพวรรณ10ตะกร้า คุณเยาวภา10ตะกร้าโอ้ย ตรงนั้นอ่านไปแล้วขอโทษขอโทษอ่านใหม่อ่านใหม่อ่านผิด
อุ้มบุญตะกร้าอุ้มอยู่ใส่
พี่นิว10ตะกร้า พี่นิดพาพัฒน์4ตะกร้า คุณจัน4ตะกร้า พี่หมวย10ตะกร้า พี่เมย์พี่จิตร10ตะกร้า พี่นี4ตะกร้า คุณมุกวิไล4ตะกร้า พี่แนน10ตะกร้า คุณอิสรีนครปฐม10ตะกร้า นิพาดา2ตะกร้า พี่บิ๊ก10ตะกร้า คุณทัศนี10ตะกร้า คุณนิสารัตน์30ตะกร้า แล้วก็มี ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามอีก16ตะกร้า นะคะ ขอบคุณมากๆ FC ผู้ไม่ประสงค์ออกนามที่รักอ้วนดาวมาก ก็16ตะกร้าสุดท้ายแล้วก็ให้คะแนนน้องแม็กคนเก่งด้วยวันนี้200คะแนน ขอบคุณมากๆค่ะ
อ้าวแม่สำหรับอาทิตย์นี้ฝากไปถึง FC หลาย ๆ ท่านเนาะที่คอย
อาทิตย์นี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆ ที่คอยผลักดันพวกเรานะคะ ตามที่เขียนมาทุกวันทุกวันตั้งแต่เปิดโรงเรียนก็มีแต่รายชื่อท่านเดิมๆที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะคะ ขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้ง ขอบคุณที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ขอบคุณที่ยังเหนียวแน่น ขอบคุณที่ยังรักพวกเรานะคะ ยังไงพวกเราก็สัญญาว่าจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ายังมีแม่แม่ FC สนับสนุน พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สับปะรดช้างตกงานมาถึงพรุ่งนี้นะคะ
แม่ พี่นิสารัตน์บอกว่าให้กอดหมูอ้วนให้หน่อย
ใช่ค่ะ โอ้กอดอ้วนให้หน่อยอ่ะกอดหน่อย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 อ้วนกอดหน่อยกอดหน่อย
อ่ะจุบด้วยจุบด้วยแม่
จุบด้วยจุบด้วยจุบด้วย
คนเจ๋ง
พรุ่งนี้นะคะ สับปะรดมาถึงนะคะพรุ่งนี้ใช่ช้าง แล้วก็ของอาทิตย์หน้า
วัน
อีกหนึ่งคันรถนะคะ ส่วนของอาทิตย์นี้ ของอาทิตย์นี้ก็จะไปได้อาทิตย์หน้า ของอาทิตย์ก่อนก็ได้อาทิตย์นี้ไงถูกแล้วว่าได้วันจันทร์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แต่ว่าสับปะรดมาถึงพรุ่งนี้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาลงที่นี่นะคะ เราส่งไปที่บ้านขุนทรายทองนะคะ เราแจ้งเขาแล้วให้เตรียมเอกสารมารับเอาสับปะรดไปด้วย พรุ่งนี้เขาก็จะมารับเอานะคะ บ้านขุนทรายทองช้างก็ประมาณ20กว่าเชือกนะคะ หรือ30นี่แหละ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาแม่เอาถือกล้องแล้วไปบอกพ่อแม่ขอบคุณ FC สำหรับวันอาทิตย์
ขึ้นไปก็ได้เดี๋ยวจะเคลียร์ไอ้นี่กับน้องแม็กก่อน
โอ้ได้เอาอ้วนรอพ่ออยู่นี่นะลูกรอพ่ออยู่นี่ก่อนเอาอ้วนแม่ FC บอกว่าขอเสียงหน่อยลูกเอา
มาก็ต้องมาตามค่าเป็นโกก็
อ้วน อ้วนขอเสียงหน่อยแม่ FC อยากได้ยินเสียงลูกควายเขียวครับ เสียง กราบด้วยกราบแม่ FC กราบกราบด้วยกราบ เสียงด้วยเสียงด้วยอ้วน ดีๆกราบกราบดีๆกราบ
จะบอกว่าเมื่อกี้ตะพีกเป็นโกสามารถทำยอดได้ตั้ง40ตะกร้า
ครับผม
อันนั้น มันมีความเสี่ยงสูงนะเวลามาเป็นเป้าให้ เทวดาน้อยเราเตะเพราะฉะนั้นปลอบใจตะพริกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณพี่ดิวนะครับที่ดร.ดิวนะครับถ้าท่านมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับ
อันนี้อยากเป็นรางวัลนี้เป็นส่วนตัวนะในส่วนของผู้ที่สนับสนุนในการสร้างโรงเรียนนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้โรงเรียนนี้ยังอยู่คู่กับชาวช้างนะคะวันนี้เนี่ยแม่ๆหลายท่านนะคะแม่ๆประมาณ 4-5 บ้านเนี่ยช่วยกันไลฟ์แล้วเราก็มีเงื่อนไขว่าอยากจะให้รางวัลแม่ๆเป็นคนที่ชอบมีเงื่อนไข ต้องขอโทษด้วยถ้าใครไม่ชอบคนมีเงื่อนไขอันนี้ชอบมีเงื่อนไข
พี่ดิวผมขอถามหน่อยคุณ
ยังไม่ให้ถาม
บอก
เงื่อนไขยังพูดไม่จบเงื่อนไขของวันนี้ก็คือใครที่มาไลฟ์
<laughs>
ในทุกช่วงเวลานะคะในทุกช่วงเวลาที่ไลฟ์ใครทำยอด ของการให้คะแนนเข้ามาสูงสุด เราจะให้รางวัลนะคะวันนี้จะให้ทุกคนได้ทุกคนที่เข้ามาที่มาช่วยจะได้2ใบนะคะ2ใบน้อยคราวนี้มีอยู่ช่องหนึ่งที่เข้ามาช่วย แล้วได้ ยอดสูงสุดเราก็จะให้1ใบ1ใบกลาง1ใบใหญ่นะคะแม่สมนะคะเป็นช่องของอะไรนะ ทางปีใหม่แม่สมมารับหน่อยแล้ว แม่ FC สนับสนุนปีใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะทุกช่องที่ไลฟ์วันนี้ก็ได้ไป2ใบเล็กนะคะ
ค่ะ ขอบคุณแม่ดิวมากๆนะคะ ที่ support พวกเราทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นแรง
เดี๋ยวผมขอถามความรู้สึกของพี่ดิวนะสำหรับผมเป็นตัวแทนเดอะแก๊งภาคภูมิใจไหมที่ได้มาหาเดอะแก๊งทำไมพี่ดิวต้องติดใจด้วยมาตั้งสองรอบ
ติดใจความสามัคคี
อืม
ติดใจความเป็นธรรมชาติของเด็กเดอะแก๊งเป็นเด็กที่ไม่ได้ถูกบังคับ เป็นเด็กที่ไม่ได้ถูกกดดันเขาอยู่ด้วยกันด้วยความสุข ยิ่งเมื่อไหร่ที่เขามาอยู่รวมกันเขาจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็ชอบในความสามัคคีของแม่ช้างไอ้ถึงของชาวช้างทุกบ้าน และที่สำคัญชอบในวิถีในการดูแลช้างนะคะ ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่กดดันช้าง อาหารการกินสะอาด นะคะ สะอาดเยี่ยมมากดีมากนะคะ แล้วก็สลับเวลาให้หมุนเวียนกันให้เขาดูแล เวลาช้างขับถ่ายรีบทำความสะอาด แสดงว่าเขาน่ะมีความรักช้างในเมื่อเขารักช้างขนาดนี้เนี่ย ขอให้แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ร่วมกันสนับสนุนชาวช้างดีๆกลุ่มนี้นะคะ ที่เขาพัฒนาตนที่จะฝึกฝนช้างและดูแลช้างด้วยความรักและความเมตตานะคะ ขอให้ร่วมกันสนับสนุนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปคงไม่แน่ใจเนาะพี่ดิวเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้หรือว่าอีก2-3 ปีพี่ดิวจะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสจะได้มาอีกไหมเนาะ
ใช่เพราะว่าอาจจะไม่แข็งแรง เพราะว่าอายุมากแล้ว
ถ้
สุขภาพไม่ค่อยดีด้วย
าสมมติว่ามีอยากมี FC อยากมาพี่ดิวว่าดีไหมสำหรับพวกเราเดอะแก๊งต้อนรับยังไง
จริง ๆ แล้วถ้า FC ไม่ได้ซีเรียสมากในเรื่องการพักอาศัยเนี่ย ก็สามารถอยู่ได้ วันนี้เนี่ยอยู่ด้วยแอร์ซึ่งคุณหมอสนับสนุนนะ หมอแตงกวาน่ารักมาก เอาแอร์อะไรนะ แอร์น้ำอ่ะพัดลมน้ำอ่ะ
อ่า
มาให้ก็เย็นสบายอยู่ได้ แต่ถ้าอยากมาแล้วแบบอยากอยู่แบบที่สบายมากกว่านี้ก็สามารถอยู่โฮมสเตย์ได้
มี เออมี
ใกล้ๆแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ
โฮมสเตย์
เพราะว่านี่ไม่ได้เอารถมาขับรถไม่ไหวแล้วนั่งรถตู้มาส่งหน้าบ้านเลย
อ่า
แล้วถ้าใครอยากจะไปไหนเนี่ยรถพ่อเลินมีคันนี้ เดี๋ยวจะมีป้ายแดงด้วยซ้ำนะคะ จะบริการ อย่าไปไหนบอกพ่อเสมขับรถดีมากนะคะ
<laughs> เออ
แล้วไม่ต้องกังวลทุกคนเนี่ย เราพูดคำเดียว ทุกคนยินดีที่จะดูแลเราหมดนะคะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยมีเงินเยอะมาจ่ายเยอะมาให้เยอะไม่ใช่ ใครมาเขาดูแลดีหมดเท่ากันหมดทุกคน
ครับ
นะคะ
ครับผม
อบอุ่นมากค่ะไม่นั้นไม่มาสองรอบแล้วเนี่ย
ครับผม <laughs>
FC ถามจังเลยว่าไหร่จะกลับทำไมอยู่นาน ตอบตรงนี้เลยลามา10 วัน แล้วก็บอกกับแม่วอนว่า อย่าถามว่าอยู่กี่วันอยู่ตามที่เจ้าดูแลไหว ถ้าเจ้ายังดูแลไหวยังดูแลดีก็จะอยู่ไปเรื่อยๆ ถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ย อากาศดีถ้าดูแลในระบบนี้ก็อยู่ได้
ดาว ครับผม
อยู่ได้จนถึงวันเสาร์หน้านั่นแหละค่ะ
ก็ตามที่พี่ดิวสะดวกนะครับผม
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากครับพี่ดิวครับขอบคุณมากครับผมอ่ะ โอ้พ่อใหญ่พริกตบมือเลย อะไรพ่อใหญ่พริก
ตบมือให้เลย
อ่า พี่ดิวลูกชายด้วยเหรอเนี่ย
เป็นไง
อันนี้ของพี่นิวเนาะแม่สม ของพี่นิว200คะแนนแล้วก็จาก FC ที่รักอ้วนดาวมาอีก200คะแนนให้น้องแม็กคนเก่งวันนี้400
ครับ ขอบคุณพี่พี่ FC แม่แม่ FC ทุกคนครับขอบคุณครับผม
เอาเดี๋ยวน้าถามหน่อยขอบคุณที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านให้ พ่อดอยแล้วก็ให้แก้วตาให้นพรัตน์เอาฝากไปถึง FC ด้วย
ครับ
ขอบคุณที่มีส่วนร่วม
ขอขอบคุณที่มีส่วนร่วมสร้างบ้านให้พ่อดอยนะครับ แล้วก็
ทั้งครอบครัวเลย
ทั้งครอบครัวน้องแก้วตาครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแก้วตาครับ
โอ้สุดยอดมากลูกสุดยอดมาก ไป โอ้ยเทศบาลตีนี่
เทศบาลเทนอันแม่ต้อยแม่ต้อยบ่อยู่
โอ้ เอาช่วยกันช่วยกัน อ่ะเดี๋ยวไปถามพ่อควานช้างเนาะทุกท่านเนาะอู้อุ้มบุญแต่งตัวไปใส่ แต่งตัวเข้าบ้านโบยบอกยังหักเลยอุ้มบุญนี่เนาะสาวอุ้มบุญสาวเอ็มจำปังนี่เอ้า พ่ออุดแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวหรือจะแต่งชุดก่อน
เอาเลยก็ได้
อ่ะ
ครับก็ขอบคุณแม่ FC คุณพ่อ FC มากนะครับที่ให้กำลังใจชาวช้างของเรานะครับขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกคนครับ
ครับ ชายเลิฟชายเลิฟครับพ่อเจ๊ก
ขอบคุณครับแม่แม่ FC ทุกท่านครับและ ที่มาช่วยเหลือเด็กแก๊งของเราครับผม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองทุกการงานครับผมขอบคุณครับ
ครับผมอ้าวเลิศรัก
ก็ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณไปอย่างมากเลยนะครับ ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
อ้าว บุญชู
ใจดีทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนชาวช้างนะครับ ครับ
ครับผม พังโมเมเนาะไปอยู่ไหนเนาะ เอาพังโมเมพังโมเมท้อง
ทุกคนนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ชาวช้างครับสวัสดีครับ
พังโมเมท้อง ก็เห็นความซาบซึ้งนะครับ ที่พ่อแม่เด็กแก๊งนะครับพ่อแม่ชาวควานช้างเนาะก็ขอบคุณสำหรับ FC ที่รักและเมตตาพวกเขาครับ อ้าวพ่อเสียม
สำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนเด็กๆเราทุกๆเชือกนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ เอากลับบ้านได้แล้วเด้อนะคนไหนจะกลับบ้านกลับก่อนเลยนะครับ เอาเดี๋ยวไปถามแม่บุญโชคก่อนนะครับพ่อบุญโชคขอบคุณ FC ก่อน เอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่นะครับเป็นพี่สาวของน้องดาวนะครับ บุญโชคนะครับ บุญโชคนะครับ ท่านก็มาหาพอรายได้ส่วน ในใช้จ่ายในครอบครัวเนาะช้างก็กินเยอะเงินเดือนเขาก็มีแต่ว่าเขาก็ใช้จ่ายในครอบครัวยุ่งกินยงกินอาหารนะครับ ก็กินจำนวนเยอะนะครับ ผม ก็ขอบคุณนะครับ
กลับบ้านครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ โทษนะครับ โทษนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พ่อดาวด้วยดีตลอด แล้วก็เป็นกำลังใจให้เดอะแก๊งของเรานะครับ ขอบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ท่านนะครับ เจริญบุญ เจริญการงานการเงินนะครับ ทำสิ่งไหนนะครับ มีแต่ผลสำเร็จยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย